เอา ปัญหา
ทีป
เออพี่ผมรู้แล้ว
ทำไง
ถ้าอันนี้มันติดกัน อันนี้น่าจะเกาะไว้ใช่ไหม
มันยากเกินไปเนาะไม่ใช่หรอก อ่ะเหมือนเราไม่เคยถอดล้อหน้ามาก่อนนะ นี่ได้แล้ว <laughs> ตีนทำมันไปโหลดเห็นไหม <laughs> โอเคต่อไปทำไง จะทำไงล่ะก็ยางอะไรมาใส่
เอา เอาอันนั้นใส่ ถ้าฉุกเฉินเหรอ
ใช่ใช้ตอนฉุกเฉินเท่านั้นนะครับเพราะว่าอันนี้เขาจะเขียนไว้ชัดเลยว่า ห้ามขับเกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็รองรับน้ำหนักได้เพียง ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการช่างใจและนิสสันเนสนิสสันโนตทางช่องช่างใจท่องลากับหล่าเนสและ108แชร์ตามลำดับนะครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนยางอะไหล่สำหรับรถยนต์นิสสันโนตนะครับก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ารถยนต์นิสสันโนตเนี่ยยังมียางอะไหล่อยู่นะครับแต่ว่าเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ ซึ่งมันไม่ได้อยู่แบบนี้นะ <laughs> ไม่ต้องบอกก็รู้เนาะมันอยู่ในเบ้าตรงนี้นะครับซึ่งก่อนที่เราจะนำมันขึ้นมาได้เนี่ยจะต้องนำแผ่นอันนี้ ซึ่งมีออกที่มีมาตั้งแต่โรงงานอยู่แล้วนะครับเปิดดึงออกมาเลยนะครับเพื่อที่จะ สามารถนำยางอะไหล่ออกมาได้นะครับส่วนแผ่นปิดกั้นสัมภาระ แผ่นปิดสัดส่วนสัมภาระด้านท้ายรถอันนี้รวมทั้งอันโน้น แผ่นยางกันสกปรกต่างๆอะไรเงี้ย อันเนี้ยไม่ได้มีนะครับเราซื้อมาใส่เพิ่มก็ต้องเอาออกก่อนเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าจะทับอันนี้อยู่นะแล้วก็อย่างที่ทราบกันดีว่าหลายรถยนต์หลายรุ่นหลายคันเนี่ยก็เปลี่ยนไปเป็นใช้การใช้ชุดปะยางฉุกเฉินนะครับซึ่งก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับข้อดีก็อาจจะใช้สะดวกสำหรับผู้หญิงอะไรเงี้ยนะแต่ว่าข้อเสียก็คือ รอยแผลใหญ่ๆนะครับมันก็อาจจะเอาไม่อยู่รอยแตกอะไรเงี้ยนะครับ ยังอะไรก็เลยยังมีความจำเป็นอยู่นะฮะก็ล้างเนื้อชอบล้างยาละกันนะครับโอเคก็คลิปนี้มีคนขอมานานมากแล้วนะครับแต่ว่ามันต้องใช้แรงเยอะอันนี้คือซ้อมไปแล้วรอบหนึ่ง <laughs> แล้วก็ทำผิดด้วยนะผิดจนแบบถ่ายไปดีกว่าอะไรเงี้ยนะอ่ะอุปกรณ์นะครับอยู่ที่เดียวกับอยู่บนยางอะไหล่เลยเนาะไม่ได้อยู่ใต้เบาะเหมือนกับรถบางคันนะครับซึ่งตอนแรกเราก็จำผิดเหมือนกันนะครับก็ไปหาใต้เบาะนะครับทั้งเบาะผู้โดยสารตอนหน้าและเบาะคนขับก็ไม่พบนะครับที่ต้องใช้ก็มีอยู่3อย่างด้านบนนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการใช้อีกทีหนึ่งนะแล้วก็ตัวยางอะไหล่นะครับอ่ะยางอะไหล่เนี่ยถ้าจะให้ดีก็หมั่นนำออกมาเติมลมด้วยนะครับเติมเท่าไหร่ใช่ไหมเขาจะเขียนไว้ชัดเจนนะครับเป็นตัวใหญ่ๆเลยนะครับ inflate to นะก็คือเติมลมให้ถึง 420 กิโลปาสคาลนะครับ หรือว่า 60 psi เนาะ ซึ่งแอบงงว่า ทำไมถึงเยอะกว่า ยางจริงๆอ่ะยางที่ไม่ใช่อะไรอ่ะ <laughs> เพราะว่ายางจริงๆเนี่ยข้างหลังถ้าขับคนเดียวนะข้างหลังคือ30ใช่ไหมแล้วก็ข้างหน้าคือ32ข้างหน้าเยอะกว่าเพราะว่าแบกรับน้ำหนัก เยอะกว่านะครับก็คือน้ำหนักของเครื่องยนต์นั่นเองนะอ่ะถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยนะครับเดี๋ยวเราจะขอสาธิตเป็นยางหน้า ขวา หันหน้าไปทางเดียวกับรถนะ โอเค ก็เมื่อสักครู่ที่บอกว่าทำผิดใช่ไหมครับก็คือเรายกยางอะไหล่ขึ้นก่อนที่จะหมุนน็อตคลายน็อตตรงนี้ออกเนาะน็อตยึดล้อกับดุมล้อใส่กันเนี่ยนะครับซึ่งมันผิดนะครับมันอันตรายมากเพราะว่าตอนที่เราจะหมุน น็อตอันเนี้ยออกนะ บางทีมันแน่นนะครับ ไม่ใช่บางทีแหละทุกทีอ่ะมันแน่นมากนะครับแล้วคราวนี้เราต้องโยกถ้าเกิดว่าเราเอาแม่แรงมายกรถเอาไว้เนี่ยมันจะทำให้รถแม่แรงอ่ะล้มนะครับแล้วอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายกับรถได้เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับแม่แรงกินเนี่ยแล้วก็พื้นอะไรก็ไปหมดแล้วจ้ะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับอ่ะโอเคก็ อย่างที่บอกเนาะมันต้องใช้แรงเยอะมากเลยนะครับ แล้วคราวนี้เราจะทำอย่างไรนะครับจะใช้มืออย่างเดียวเลยได้ไหม แบบเนี้ย ไม่น่าจะได้นะครับดังนั้นเนี่ยเราต้องใช้น้ำหนักตัวทั้งตัวเลยเนาะขึ้นไป แล้วก็เหยียบ เป็นจังหวะ แล้วก็เซฟตัวเองด้วยนะครับจากการแบบจับเสาเออะไรก็ว่ากันไป อ่ะเริ่มได้ละ อ่ะได้แล้วนะครับเสร็จแล้วก็หมุน ไม่ได้ เอาอีก ได้แล้วนะครับเมื่อสักครู่ทำไปครบทุกล้อแล้ว <laughs> เสร็จแล้วก็หมุนเลย
ไม่ใช่
หมุนเลยไหม
ไม่ใช่ เอาใส่
ใช้แม่แรงก่อน
อืม
เสร็จแล้วก็นำแม่แรงมาใช้งานนะครับก็ วิธีการใช้ก็คือเอาไป กะกะว่ามันอยู่ประมาณไหนอะไรเงี้ยใช้มือหมุนก่อนก็ได้นะตอนแรกตอนที่ ยังไม่ได้ยกน้ำหนักรถนะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับให้นำอันนี้ มันเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ใส่เข้าไปตรงนี้ เสร็จแล้วยังไม่จบนะ เราจะมีบล็อกกุญแจใช่ไหมครับบล็อกน็อตเนี่ยนะแล้วฝั่งหนึ่งจะมีรูแบบนี้นะครับใส่เข้าไปที่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็จับตรงนี้ เอ้ย จับตรงนี้ นะ มือขวาหรือมือซ้ายก็ได้ มือข้างหนึ่งอ่ะ จับไอ้นี่นะครับ มืออีกข้างก็จับอันนี้ แล้วก็หมุน เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับ บอกว่า ล้อที่แบบ คลายน็อตออกเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ย แต่มันยังไม่ยอมหลุดออกมาจากดุมล้อเนี่ยทำยังไงนะครับ ก็ใช้ตีนทำมันไปเลย <laughs> ใช้เท้าถีบไปเลยนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็คลายน็อตออกให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยเราเหมือนคลับคล้ายคลับคาว่าเคยทำ แต่เราน่าจะเคยทำเพราะว่าแบบยางมันรั่วตอนที่ไปซื้อไอ้เนี่ย ซื้อขี้เกียจอะ <laughs> มาทำบั้งไฟอะ แบบว่าอัดเด็กเข้าไปหลังรถเยอะใช่ไหม แล้ววันต่อมายางรั่วก็เลยต้องทำ แต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปมั้ง
ล้อไหนพี่
ล้อหลังมั้ง หลังขวา ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ต้องเอาออกแบบสุดๆเลยนะฮะ มันน่าจะสุดแล้วมั้ง อ่ะ หน้าตาเป็นอย่างงี้ แอบรู้สึกว่าถ้าตัวเนี้ยมันไปช่วยแม่แรงทำงานได้อะ ตัวเนี้ยก็จะช่วยอันนี้ทำได้หรือเปล่า <laughs> ไม่น่าจะใช่เนาะ
ได้อยู่นะตะเกีย
เหรอ
เพราะว่าอันนี้แบบมันใช้มือแบบยังไงล่ะสองมือ
มันวนเยอะใช่ไหม นี่ <laughs> เหมือนสตาร์ทคูโบต้าสมัยก่อน เนี่ย พูดก็พูดนะ ทำไมมันเป็นสนิมอย่างเงี้ย มันเป็นแบบอย่างเงี้ย เป็นกันไหมเพื่อนๆที่ใช้นิสสันโน้ตท่านอื่นๆ อ่ะ แล้ว เราก็อาจจะคิดว่า เอ้ย มัน เนี่ย มันควรจะออกเลยไหมอะไรเงี้ย มันไม่ออกนะฮะ เราต้องทำยังไงอะ อุ้ย เดี๋ยว อ๋อ มันคนละส่วนกันใช่ไหม กับดิสเนี่ย เราต้องทำอะไรไหม
ไม่รู้
<coughs> อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราขอลองนะครับ ก็ ถีบเลย เฮ้ยมันได้ปะวะเนี่ย มันเหมือนเป็นชิ้นเดียวกันเนาะ เนี่ยมันเหมือนติดกันเนี่ยกับจานดิสเนี่ยล้อเนี่ยนะ แต่ว่ามันก็มีรอยตรงนี้อยู่ อ่ะ นี่มันมีรอย มันมีรูตรงนี้ เราคิดว่าเขาให้เอานี่เสียบเข้าไป แล้วก็งัดหรือเปล่า
แล้วก็งัดออก แล้วก็งัดออก
ใช่ไหม เออ
ใช่ไหม
ไม่น่าจะใช่ ไม่รู้
โอ้ ปัญหา
ทีป
พี่ผมรู้แล้ว
<laughs> ทำไง
ถ้าอันนี้มันติดกัน อันนี้น่าจะเกาะไว้ใช่ไหม
เออ มันยากเกินไปเนาะไม่ใช่หรอก อ่ะเหมือนเราไม่เคยถอดล้อหน้ามาก่อนนะ นี่ได้แล้ว <laughs> ตีนทำมันไปโหลดเห็นไหม <laughs> โอเค ต่อไปทำไง จะทำไงล่ะ ก็ยางอะไรมาใส่สิ
เอาอันนั้นใส่ ถ้าฉุกเฉินเหรอ
ใช่ ใช้ตอนฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ เพราะว่าอันนี้เขาจะเขียนไว้ชัดเลยว่า ห้ามขับเกิน 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็รองรับน้ำหนักได้เพียง 690 กิโลเท่านั้น ซึ่งแค่ตัวรถเนี่ยก็เกินแล้วปะ <laughs> อ่ะ แล้วก็ ยกใส่ให้ตรงรูนะครับ
อ้าว เดี๋ยว
อันนี้น่าจะอยู่ด้านนอกอ่ะ
แล้วอันนี้ล่ะ
ไม่มีไง อันนี้ก็อยู่กับล้อโนด อ่ะ แล้วก็เอาน็อตมาใส่ แค่นี้แหละ ต้องสอนอีกไหมอ่ะ ไม่ต้องแล้วป่ะ <laughs> อ่ะ สอนนิดนึงก็ได้ เอาให้มันสุดๆ ใส่เข้าไป อย่าเพิ่งแบบให้มันจบอ่ะ อย่าเพิ่งให้มันแน่นตัวเดียวนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ balance เดี๋ยวมันเกิดความแบบตึงเครียดกับตัวใดตัวหนึ่งจนเกินไป ค่อยๆหมุนเข้าไปให้แน่น ทีละตัวทีละตัว เบื้องต้นก็ใช้มือก่อน แล้วต้องเปลี่ยนกลับอีกนะคราวนี้โอ้ <laughs> อ่ะ แล้วก็ถ้าอยากให้มันแน่นมากจริงๆนะครับ ก็เหมือนเดิม ใช้อวัยวะเบื้องล่างให้เป็นประโยชน์นะครับ นี่เหยียบเลย ประมาณนี้
เนี่ยไอ้ก็ได้ออกถอดออกอยู่ใช่ไหม
ใช่ <laughs> แต่อย่าเหยียบแน่น เพราะว่าชื่อเขาก็บอกนะครับว่าเป็น temporary tie แต่ว่า ยางอะไหล่ยางที่ใช้ชั่วคราวอะไรแบบนี้
พี่กล้าลองขี่ไหม
คือพี่เคยขี่มาแล้ว พี่เคยทำคลิปด้วยเกี่ยวกับการเคลมยาง มันจะเคลมได้ 50% นะครับสำหรับ <coughs> ประกันชั้นหนึ่งเนาะ ก็ตอนนั้นกลับมาจากเชียงใหม่แล้วยางก็รั่ว ก็เปลี่ยนนะก็ได้เอายางนี้มาใช้ โอเค ก็ประมาณนี้ แล้วก็คลาย ไอ้นี่ ยาง ไม่ใช่ <laughs> แม่แรงคลายแม่แรงออกนะครับ ก็เดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันนะ ว่าทำยังไงนะฮะ ถ้าช่างบางคนเขารีบๆนะ หรือพูดง่ายว่ามักง่ายอะไรเงี้ย ถีบเลยก็ได้นะ แต่มันก็อันตรายอยู่หลายอย่าง รถก็จะกระแทกด้วยอะไรด้วยนะฮะ แต่ร้านทำเขามีไอ้นี่นะ แบบ แม่แรงแบบเหยียบเอาอะไรเงี้ย นะ
ดอกแบบเป็นลูกเลย
ประมาณนี้ ก็จะตลกนิดนึง มันก็จะต่ำลงเลย เพราะว่าแก้มยางก็จะบางๆ อารมณ์แบบรถแข่งเหมือนกันนะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนยางอะไหล่นะฮะ ให้กับรถยนต์นิสสันโน้ต แล้วก็รถยนต์รุ่นอื่นๆอีกก็ทำประมาณคล้ายๆกันเนี่ย มันจะต่างกันตรงที่เก็บ อุปกรณ์นะครับ อย่างที่บอกข้างต้นนั่นแหละนะฮะ ส่วนการนำยางเก่าไปใส่กลับไปใส่คืนเนี่ย คงไม่ได้สาธิตให้ดูนะ เพราะว่าคลิปยาวเกินไปแล้วนะ โอเค ก็เหมือนเดิม ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์ แค่ subscribe นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ